สวัสดีพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับ ในตอนนี้พบกับพี่รุ่ง และอาจารย์เกวลิน กับเรื่องการวิเคราะห์ดิน โดยการส่งตัวอย่างดินไปตรวจถึงห้องแลบจะมีขั้นตอนวิธีการยังไง และส่งไปตรวจที่ไหนได้บ้าง ไปฟังคำตอบในรายการวิชาการบ้านทุ่งได้เลยครับ สวัสดีครับ อาจารย์เกวลิน
สวัสดีค่ะพี่รุ่ง
อาจารย์ครับ การวิเคราะห์ค่าดินมีความสำคัญไหมครับ
สำคัญมากค่ะ เพราะว่าดินแต่ละที่เนี่ยมีความแตกต่างกันค่ะ เราก็เลยจำเป็นต้องวิเคราะห์เพื่อให้รู้ว่าดินของเราเนี่ยมีความเป็นกรดเป็นด่างมากน้อยแค่ไหนนะคะ รวมทั้งรู้ว่าธาตุอาหารในดินนั้นน่ะมีครบถ้วนทุกชนิดไหม แล้วก็มีปริมาณเพียงพอกับพืชไหมค่ะ
การส่งตรวจดินในแลบมีข้อดีอย่างไงบ้างครับ
ส่งตรวจดินในแลบนะคะ จะเป็นการใช้เครื่องมือที่ได้มาตรฐานค่ะ รวมทั้งเจ้าหน้าที่วิเคราะห์จะมีความเชี่ยวชาญชำนาญในการวิเคราะห์ดินนั้นค่ะ เราจะได้ค่าที่ถูกต้องแล้วก็แม่นยำมากค่ะ ในการส่งตัวอย่างดินนะคะ จะต้องเป็นตัวแทนที่ดีของพื้นที่ปลูกค่ะ เพื่อจะได้ค่าวิเคราะห์ที่ดีที่สุดค่ะ
ในการเก็บตัวอย่างดินให้เป็นตัวแทนที่ดีของพื้นที่ต้องเก็บอย่างไงบ้างครับ
ก่อนอื่นต้องสังเกตในพื้นที่ปลูกของเรานะคะ ว่ามีความแตกต่างของดินไหมค่ะถ้ามองในพื้นที่แปลงเราเนี่ยบางด้านอาจจะมี slope ที่มากกว่า มีความชันมากกว่า อีกด้านหนึ่งมีพื้นที่ต่ำนะคะ เราก็แบ่งเป็น2ตัวอย่างได้นะคะ หรือว่าดูจากดินนะคะว่ามีสีดินแตกต่างกันไหม เราก็จะแบ่งเป็นคนละตัวอย่างในการส่งวิเคราะห์ค่ะ หรืออีกทางหนึ่งค่ะ เราสามารถสังเกตการเจริญเติบโตของพืชได้เช่นเดียวกันค่ะ พื้นที่ของเราเนี้ยมีการเจริญเติบโตเสมอกันหมดหรือไม่ ถ้าเสมอกันค่ะ เราสามารถส่งตัวอย่างวิเคราะห์เป็นตัวอย่างเดียวได้ แต่ถ้ามีความแคระแกรนอยู่ในบางพื้นที่ของแปลงปลูกนะคะ เราก็แบ่งตัวอย่างพื้นที่ตรงนั้นเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างสำหรับการส่งวิเคราะห์ค่ะ ซึ่งในการส่งวิเคราะห์ตัวอย่างดินนะคะ เราจะทำการสุ่มเก็บเดินให้ทั่วทั้งแปลงค่ะ โดยเราอาจจะเดินเก็บเป็นลักษณะของรูปตัว M หรือเดินในทิศทางเป็นกากบาทจากมุมถึงมุมก็ได้ค่ะ โดยตัวอย่างที่เก็บจะมีประมาณ 15-20 จุดนะคะ ใน 15 ไร่ แล้วก็คลุกเคล้าตัวอย่างดินนั้นให้เข้ากัน จากนั้นก็จะดึงตัวอย่างมา 1 กิโลกรัมนะคะ เพื่อส่งวิเคราะห์ให้กับห้องปฏิบัติการต่อไปค่ะและเมื่อเราเก็บตัวอย่างดินเสร็จแล้วค่ะ ควรเขียนฉลากกำกับไว้ที่ถุงด้วยนะคะ เช่น ชื่อเจ้าของแปลงค่ะ พืชที่ปลูกวันที่เก็บเพื่อไม่ให้สับสนในการส่งวิเคราะห์นะคะ และข้อควรระวังค่ะ เราไม่ควรเก็บตัวอย่างดินหลังจากที่ใส่ปุ๋ยใหม่ๆ หรือเก็บบริเวณที่มีกองปุ๋ยอยู่นะคะ จะทำให้ค่าวิเคราะห์คลาดเคลื่อนได้ค่ะ
เมื่อส่งตรวจแล้วใช้ระยะเวลาการตรวจนานไหมครับ
ประมาณ 3-4 สัปดาห์นะคะ เพราะว่าในการเตรียมตัวอย่างดินนั้นค่ะ ก่อนวิเคราะห์เราต้องเอาดินไปผึ่งในที่ร่มเพื่อรอจนกระทั่งแห้งแล้วถึงนำมาวิเคราะห์ค่าได้ค่ะ ซึ่งการตากดินตากโดนแดดนะคะมันจะทำให้ธาตุอาหารบางตัวเนี่ยสูญหายไปค่ะ
ผลการตรวจจากแลบอ่านยากไหมครับอาจารย์
ไม่ยากมากค่ะพี่รุ่งเพราะว่าผลที่ได้จากการวิเคราะห์ค่ะเราจะมีค่าเทียบกันธาตุอาหารในแปลงปลูกเราเนี่ยมีค่ามากหรือน้อยค่ะรวมทั้งในห้องแลบจะให้คำแนะนำมาด้วยค่ะว่าควรจะปรับปรุงพื้นที่ปลูกของเรายังไงค่ะ
หากเกษตรกรสนใจมีช่องทางการติดต่อทางไหนบ้างครับ
การส่งดินเข้าตรวจนะคะมีหลายหน่วยงานที่รับวิเคราะห์นะคะอย่างเช่นสถานีพัฒนาที่ดินในจังหวัดแต่ละจังหวัดเลยค่ะอาจจะต้องตรวจสอบนิดนึงว่ามีห้องปฏิบัติการไหมนะคะหรือเป็นคณะเกษตรที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่กรุงเทพก็ได้ค่ะก็จะมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะคะหรือสามารถส่งภาควิชาปฐพีวิทยาคณะเกษตรกำแพงแสนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะก็จะมีเบอร์โทรนะคะรวมทั้งสามารถติดต่อทาง Facebook ใน inbox ก็ได้ค่ะจะมีแอดมินคอยตอบคำถามอยู่ค่ะ
ได้ความรู้กันอย่างเต็มที่เลยครับผม ขอขอบคุณอาจารย์เกวลินมากครับ
ยินดีค่ะพี่รุ่ง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง YouTube และ Facebook รวยลั่นทุ่งรุ่งอรุณของเราเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆสำหรับเกษตรกร วันนี้พี่รุ่งต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ